เช่นเคยนะครับผมจะมา พาท่านเดินชม งานแฟชั่น เมื่อวานนะครับจะเป็นงาน อาหารวันนี้จะเดินโซนแฟชั่นครับ มาเดินซอยแรกนะครับซึ่งเป็นซอยที่ ติดกับร้านอาหารนะครับ จะมีเสื้อผ้านะครับ เครื่องประดับเสื้อผ้าแฟชั่นมือหนึ่งมือสองนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาอุปกรณ์เปิดร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเต็นท์เป็นสายไฟนะครับ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นพัดลมที่หนีบราคาหรือว่า เป็นป้ายราคานะครับท่านสามารถกดเข้าไปในตะกร้าในคลิปนี้ได้เลยนะครับ มีตุ๊กตานะครับ บรรยากาศตอนนี้ร้านค้าบางร้านก็เปิดแล้วนะครับบางร้านก็ยังไม่เปิดกำลังเปิดก็มีนะครับ ท่านใดที่ต้นทุนน้อยนะครับร้านนี้ซ้ายมือได้เลยนะครับ ก็มีมาราวเดียวนะครับที่เหลือก็จะเป็นปูนั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟเขาจะนิยมให้ใช้เป็นหลอดกลมนะครับเป็นหลอดพัดลม ถ้าเป็น แอล อี ดี หลอดพัดลมเขาจะไม่ให้ใช้นะครับ มาเดินมาโซนหัวมุม มุมนี้นะครับ โซนหนึ่งนะครับ เป็นงาน ของ gift shop เป็นงานแฟชั่นนะครับร้านนี้นะครับขอแนะนำร้านนี้ ขอแนะนำร้านนี้นะครับ อ่าเป็นงานแบรนด์นำเข้าแฟชั่นนะครับของพี่ที่คนรู้จักนะครับ
ใช้เล็กแล้วใช่ไหม
มาอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเป็นเครื่องประดับ สาวๆนะครับสามารถเข้ามาเลือกชมได้นะครับ เป็นไหมคะดู ดูทรงบรรยากาศฝนจะตกครับ บางร้านก็เปิดแล้วครับ ได้เงินแล้วขายได้เงินแล้วนะครับ อันนี้เป็นแฟชั่นนะครับ งานรองเท้าแบรนด์มือสองนะครับสองคู่ห้าร้อยครับ กางเกงยีนนะครับเสื้อเชิ้ต แฟชั่นนะครับ กางเกงยีนตัวละร้อยนะครับ แล้วนี้ก็เป็นกล่องจุ่มนะครับทุกท่าน ล็อกที่สามครับ บรรยากาศมันฝนจะตกมากเลยครับก้อนเมฆนะครับน่ากลัวมากว่าพ่อค้าไม่ขายก็สู้ครับ เป็นประมาณนี้ อ่าขอแนะนำนะครับร้านค้า ที่จะ ตั้งร้านไม่ว่าจะเป็นร้าน ไม่ว่าจะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับหรือว่าจะเป็นร้านขายอาหารขายน้ำนะครับเครื่องดื่ม นะครับท่านสามารถกดเข้ามาดู ในตะกร้านี้ได้เลยผมได้รวบรวมร้านที่ถูกที่สุดนะครับ มาอยู่ในตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นราวผ้านะครับแกงสายไฟ สายรัดนะครับ เต็นท์ที่มีมาตรฐานนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ไปเก็บให้แม่ดิ
อ่าที่เห็นอยู่ในสภาพแบบนี้ก็คือ อ่าเขาตั้งร้านแล้วไม่เอาของกลับนะครับเพราะว่าจะอยู่ ล็อกเดิมในวันถัดไป ก็เอาของไว้แบบนี้เลยนะครับก็จะมีรปภเฝ้านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดทรัพย์สินเสียหายนะครับความรับผิดชอบ ไม่ได้เป็น ความรับผิดชอบของเจ้าของตลาดนะครับจะเป็นความรับผิดชอบของเจ้าของล็อกนั่นเองนะครับเจ้าของคนที่มาขายเองนะครับ ร้านยีนฮอมุมครับ มาซอยสุดท้ายครับผม ซอยสุดท้ายแล้วนะครับเปิดเปิดหัวด้วยน้ำหอมนะครับ ท่านใดนะครับที่ค้าขายนะครับอยากจะฝากร้านจะให้ไปรีวิวร้านนะครับสามารถ เข้ามาคอมเมนต์และ inbox มาได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมื่อลูกค้าเข้าไปแล้วนะครับเขาก็จะ บอกว่า ผ่าน ดูผ่านเว็บไซต์ดูผ่านคลิป YouTube ของช่องตามใจ ชาแนลนะครับหรือว่าช่อง ต่อต่อนะครับ โอเคครับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ